ดูดิ
พี่อยู่ตรงนี้
เจออะไร โอ้ยทุกคนเจอปูด้วย โอ้ยน้องสู้น้องสู้ใหญ่เลย ดูดูดู เป็นปูม้านะ นี่วันนี้เราก็จะมาหาหอยที่เกาะลอย ดูเตรียมอุปกรณ์มา ไหน เอาอะไรมา ไฟฉาย ไฟฉายใส่ ดูนะทุกคน เอาใส่ที่คาดหัวเลย อันนี้เกาะลอยน้ำกำลังลงนะทุกคน นี่ เราจะมาลุ้นกันว่าเราจะได้หอยกลับห้องไหมวันนี้ อุปกรณ์นี่เราเตรียมมาพร้อมแล้ว ดู
แอบไปถามเขาแล้วเขาบอกว่าเคลียร์เคลียร์ดู
นะเขาบอกให้เคลียร์หา ดูนี่คนมาหาเยอะมากเลย ถ้าใครอยากหากิจกรรมยามว่างทำก็มาได้นะทุกคน ตอนเย็นไม่ร้อน ไหนอบลองดิ ลองเคลียร์ดู จะได้ไหมวันเนี้ย นั่งเลย มาเอาของมา น่ะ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 ลองดูดิ ลองเคลียร์ดู นี่นะเขาก็บอกอยู่หายังไง เคลียร์ตรงที่มันนูนๆเอาถุงมา เอามา เคลียร์แรงๆ จะได้ไหมล่ะ ลองดู
ได้
นี่ ดูคนเยอะมาก ดูหญิงอบจะได้หอยกลับห้องไหมเนี่ย จะได้กินไหม ดูไปด้วยนะ เขี่ยไปดิ เขี่ยไปเรื่อยๆ เขี่ยไปที่อื่นดิ เฮ้ย มันมีน้ำพุ่งออกมา ใช่ไหม เฮ้ย ได้แล้วอบ
Wow.
<laughs> ตื่นเต้นเลยทีนี้ นี่ ได้แล้ว นี่ครั้งแรก ครั้งแรกนะ ได้แล้ว ได้แล้ว <laughs> นะเขาบอกให้เขี่ยเอามา เอาของเอาไฟฉายใส่หัว มันจะได้ถนัด ไหนดูดิ เอามา เอาของใส่ดีๆ ไฟฉายก็เตรียมมาแล้ว เอาคาดหัวดีๆ นี่ บรรยากาศดีมากนะ ไม่ร้อน ใส่ดิ เข้าไปอีกดิ เข้าไปหัว นั่นแหละ นี่ แจ๋ว <laughs> ไม่เป็นไร ใส่ได้อยู่ เร็วๆเขี่ยให้ทันนะเขา จะได้กลับ ห้องไวๆ <laughs> เขาหาถึงกี่โมงคะเนี่ย ได้เรื่อยๆเลยเหรอคะ ดึกๆ อ๋อเพิ่งมาเหมือนกัน หนูเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าหนู ลองไปซื้ออุปกรณ์มาดูซิ <laughs> เผื่อมันจะได้ไหม
นั่นฉันมาทุกมื้อเลยมันได้เยอะได้เป็นกะละมัง
ถ้าไปขายนี่โลละเท่าไหร่คะเนี่ย
รู้กันแต่ว่าเคยเอาไป
เอาแค่เอาไปกิน
แต่อยู่ตลาดเขาก็35
อืม
เอาไป
มา ได้แล้วนะทุกคน นี่ เอาอีก ไหนตัวที่หนึ่งอยู่ไหน เออไหนไหนไหนโชว์ก่อนโชว์ก่อนหยิบมาโชว์ดิ
เป้าหมายวันนี้ 30 ตัว
หยิบเลยหยิบเลย มีน้ำล้างมืออยู่
30ตัว
นี่ตัวที่หนึ่ง
จะไปผัด
อุ้ยหอยมันเริ่มเลยนะ นี่ตะกี้ที่ว่าได้มาน้ำมันพุ่งขึ้นมาเลยนะ เหมือนมันพ่นอ่ะนี่ไงหยิบเลยจ้ะ หยิบเลยหยิบเลยหยิบเลย นี่อีก ไม่ชัดอ่ะ
เอาต้นเขาไหม
ไม่อ่ะ นี่ได้แล้วนะ
เฮ้ยผู้เขตสวน เนี่ย
ไหน
จะเหยียบน้องไหมอ่ะ
เหยียบไปเลยเอาเร็วดูสิ จะได้สักแค่ไหน
เนี่ย
อุ้ย เอาแล้วไงเอาแล้วไงได้เป็นโลแน่เลยวันเนี้ย
นี่
เอาแล้วไง <laughs> อุ้ย
ไอตัวนี้ตัวใหญ่
ใหญ่มาก เดี๋ยวแป๊บนึง
ใหญ่มากสำหรับเรา
เออใหญ่ใหญ่มาก นี่ เอาเต็มถุงนี่แหละ ถุงที่เตรียมมานี่แหละอ่ะ
ได้3ตัวแล้ว
ดูบรรยากาศอันนี้ให้ดูบรรยากาศรอบๆ แบบคนหาเยอะมากเลยนะ ดูบรรยากาศรอบๆแบบคนมาเยอะมากนะ ใครที่อยากมาหามาได้เลยนะทุกคนน้ำลงนะมาตอนน้ำลง นี่บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเราก็จะลองหาสัก พักหนึ่งแล้วเราจะมาดูกันว่า เราจะได้หอยกลับห้องกันไหม ตอนนี้หญิงอบกำลังหาอยู่ กำลังได้
แบบนี้ตัวเล็กไปไหม
เออเอาไป
ไม่ได้ให้น้องเจริญเติบโตเลยเหรอ
ถ้าเล็กมากนี่คือก็ไม่ต้องเอาใช่ไหมคะ ปล่อยไป ถ้าเล็กเกินอ่ะก็ไม่ต้องเอาไปหรอก ที่มันนูนๆอบมาฝั่งนี้ไม่ต้องอันนี้ละนี่นี่นี่ตรงกองเนี่ยอบมาตรงนี้เนี่ย นี่ได้ไหม ใช่ไหมไม่
โอ้ยเป็นหลุม
นี่นี่นี่มาตรงนี้นี่นี่อบ ตรงนี้
เขาอันนี้ไม่ใช่เขาเขียนกันหมดแล้วหรอ
เออลองเขี่ยดู เขี่ยลึกๆ ได้ไหมได้ไหม
ไม่มี
นี่ไงเหมือนน้ำพุ่งอ่ะ ถ้าน้ำพุ่งอ่ะเหมือนนั้นไอ้นี่นะ
ตัวเล็กมาก มันตัวเล็กอะ
ตัวน้อย ถ้าน้ำมันพุ่งอ่ะเหมือนมันพ่นอ่ะ ถ้าขูดไปอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะหากันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนกลับนะว่าเราจะได้หอยไปเท่าไหร่ นี่หญิงอบเป็นไงบ้าง ได้ไหม ได้ไหม ไหนโชว์หน่อยได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยเวลาเนี้ย ไหน
โอ้ยเดี๋ยวร่วง
โอ้ยทำไมมีแต่แบบใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่ อย่าว่านะทุกคนหาหอยครั้งแรกได้อยู่นะได้อยู่ ได้อยู่ คนเยอะมากเลย ยิ่งดึกคนยิ่งเยอะ นี่ เราก็จะหาอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคน หาไม่ยากหาไม่ยากหาง่ายสนุกด้วยไหนดูดิ นี่นี่หา
ได้อีกแล้ว
แบบนี้เลยขูดไปเรื่อยๆขูดไปเรื่อยๆ แล้วคนคือแบบคนมาหาเยอะมากเลยนะ ดู ยิ่งดึกคนยิ่งมานะทุกคน แบบ นี่ นี่เลย เดี๋ยวตอนกลับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้เยอะไหม หญิงอบกำลังแบบตั้งใจหามาก กลัวไม่ได้หอยกลับห้อง อ้าวหญิงอบได้กี่ตัวแล้ว ได้กี่โลแล้วเนี่ย
นี่
หืม
ได้อีกแล้ว
โอ้ทำไมตัวใหญ่จัง ไหนดูถุง โอ้ยได้หอยไปผัดแล้วนะทุกคนดูมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย
นี่วิธี
ไหนอ่ะ
แต่ถ้าตัวเล็กก็ไม่เอานะ ถ้าตัวเล็กเราก็ปล่อยน้อง
ใช่ตัวเล็กเราจะไม่เอานะ เราจะเอาแบบเอาแต่ตัวใหญ่ๆไปเลยตัวเล็กเราจะปล่อยน้องไป
เราต้องหาไปเรื่อยๆ
ใช่แต่ตอนนี้ก็เริ่มได้เยอะแล้ว แล้วคนก็เยอะเช่นกัน ดูคนมาหาเยอะมากวันนี้ ไหนได้อีกไหม
เจอปูด้วย แต่ว่าไม่กล้าจับน้องอะ
ไหน ดูดิ
น้องอยู่ตรงนี้
เจออะไร โอ้ยทุกคนเจอปูด้วย
ล้าง น้องก่อนนะ
โอ้ยน้องสู้น้องสู้ใหญ่เลยดูดูดู เป็นปูม้านะ นี่มัน
นี
นี่่ โอ้ เราเจอปู แต่เราไม่เอาน้องกลับไปด้วยเราจะปล่อยน้องดูดิ นี่ตัวใหญ่ด้วยนะ ปูม้า สนุกไหม สนุกจริงไหมเอาความจริง
สนุก แค่ไปที่อื่นกัน
เอา ไปหานู่นเลยนู่นทุกคนไปหาได้หมดเลยนะ แบบ ไปย้ายที่ จะบอกว่าตัวใหญ่อะเหรอ
ใช่
ไปย้ายที่นะ เราจะขูดไปเรื่อยๆ ไหน โอ้ ทำไมใหญ่จัง
มันอยู่นะ
ดู โคตรใหญ่เลยโอ้โหสมบูรณ์มาก น้องสมบูรณ์มากเลย ภูมิใจไหมเนี่ยน้องตัวใหญ่มากเลยเออใหญ่จริงใหญ่จริงอ่ะ
ใหญ่มาก
ดูอ่ะ นี่ บิ๊กบิ๊ก
ยอดเลย
เก่งมากเก่งมาก หาไปเรื่อยๆเอาให้ได้สัก2 โล
ตอนนี้กี่
นี่ตอนนี้ก็ เราหามา1 ชั่วโมงแล้วเรากำลังจะกลับบ้านแล้วนะทุกคน อันนี้คือครั้งแรกในการหาหอยที่เกาะลอย ดู ก็พอได้อยู่ครั้งแรก ดูมีแต่หอยใหญ่ๆ นี่ เดี๋ยวเราต้องมาใหม่นะทุกคนโอ้โหอันนี้คือไม่เคยนะไม่เคยมาหาเลยครั้งแรกนะ1 ชั่วโมง
ชอบตัวนี้
นี่ตัวใหญ่มาก นี่ เรากำลังจะกลับกันแล้ว เดี๋ยว EP ต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปหาสนุกสนุกทำอีกแต่ไม่รู้จะไปที่ไหน รอชม นี่ โชว์ด้วยบ๊ายบายนะทุกคน